สวัสดีครับผมลุงทิศเนาะครับเนาะอยู่กับช่องของลุงทิศวันเถาะตอนค่ำมา ก็สิได้พากันไปย่างอิหยังไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ อาจารย์รถดีกำลังสิก่อไฟว่าสิย่างเฮ็ดอิหยังแนวกินเนาะครับเนาะ ไปไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะไป เนี่ยครับทีมงานเฮา ตอนแรกเนาะครับเนาะเนี่ย ก็ได้เฮ็ด อาหารการกินเนาะครับเนาะ เออ นี่อาจารย์รถดีก็กำลัง สิก่อไฟครับกำลังสิก่อไฟ
ไฟ
เฮ็ดหยังอาจารย์
ย่างหมูครับ
โอ้ย่างหมูเนาะ โอ้ย่างหมู ย่างหน้ากากหมูเนาะ อาจารย์รถดีนะครับเบิดมือบ่เห็น เบิดมือบ่เห็นลูกมากินข้าวครับผมเลยไปส่องเบิ่งเมื่อกี้นี่ <laughs> ส่องเมื่อกี้ว่ามันไปทางบ่แม่นล่ะบ่วะ <laughs> เออเบิดมือบ่เห็นลูกมากินข้าวเนาะครับเนาะเพราะว่าครูขาเพิ่นบ่อยู่ครับ อาจารย์ขาวบ่อยู่ครูขาเพิ่นเนี่ย ก็เลยนอนอักเลยวันเถาะผมก็เลยไปเอิ้นออกมา ครับก่อไฟ ย่างหน้ากากหมูนะครับนี่ครับ ทีมงานเราเนาะครับเนาะอยู่ในครัวตอนแรกนะครับ อืมฟังทั้งอาจารย์นักดนตรีก็ กำลังกินบักม่วงนะครับกินส้มกันนะครับ เป็นตาส้มแห้งแต่คือย่างออกคนละทาง <laughs> เอ้ยเอ้ยพูดโอ้ นี่ครับอาจารย์นักดนตรีก็กำลังกินส้มกันโอ้ย ลุกดีลุกดีเนาะ สายเลยเฮ้ย
ย่างหมูครับ ย่างหมู
นะครับ
ปากเสียปากเสีย
<laughs> นี่ครับ กำลังก่อไฟ นี่ครับ กำลังก่อไฟสีย่าง หมูนะครับ งานเฮาก็ถูกยกเลิกนะครับถูกยกเลิกนะครับเนาะอยู่กรุงเทพก็ดี ครับ ก็อยู่ ทางไลฟ์สดวันที่สิบสี่นี่ก็ต้องเลื่อนนะครับเลื่อน เลื่อนไปอีกก็ยังบ่ทันรู้ว่ามื้อใดนะครับบ่ทันรู้มื้อใด เออบ่ทันรู้ว่ามื้อใดสิได้เล่นต่อ คิดว่า <laughs> คิดว่าบอสอาจจะได้ <laughs> โกนหัวคือว่าบ่จักครับเพราะว่า <laughs> เลื่อนไป ผมมันสิแตะสาม สามหมื่นแล้วครับเดี๋ยวนี้แตะสามหมื่นแล้วครับเนาะ คันถึง สามหมื่นนี่ เพิ่นว่าสิโกนหัวทันทีเลยเพิ่นว่า <laughs> โอ้ อบอดเฮาก็ดีครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะครับเนาะ นะครับ ประมาทบ่ได้ครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี เพิ่น แน่นแน่นแฮงวันดอกนี่ครับเนาะ มีแต่ย่างอันนี้ก็หมื่นขึ้นเบิดทุกทุกรอบเลยครับหมื่นขึ้นเบิดทุกรอบนะครับเนาะ รอบนี้ก็ สิแตะ สามหมื่น แล้วครับในรอบนี้ก็วันที่ สิบสี่นี่ก็ได้เรียนไปอีก ได้เรียนไปอีกถูกเรียนไปอีกเนาะครับเนาะ นี่ครับ อืม แต่ว่าหันคือลูกดีอยู่ มันเบิดเบิดเสียไฟบ่ เบิดเสียไฟ นะครับมาฟังทางนี้อาจารย์นักดนตรีก็ นี่โอ้
มาเด้อ มาเด้อ
กินสมเนาะครับเนาะโอ้แน่นอนแน่นอน สมกับผักม่วงมันดอก นะครับหายากนะครับว่าเพิ่นเอาไม้สายนอถามว่าร้านค้าว่าซั่น <laughs> เพราะว่า
มันพันใหญ่ครับ
หน้านี้มันบ่ทันเป็นเนาะ
พันใหญ่ครับมันฝาดครับ
ฮะ
น้อยหน่อยมันฝาดครับ
อืมเอาแบบ มันเฮิมหรือบ่แนวนี้
กำลังเฮิม
กำลังเฮิมเนาะ เป็นผักม่วงน้ำดอกไม้บ่หรือแก้วขมิ้น
น้ำลงใหม่ครับ
น้ำดอกไม้อืมแน่นอนแน่นอน นะครับ อาจารย์บิวก็ยังบ่ทันได้กลับนะครับเนาะ อาจารย์บิวก็ดีอาจารย์นักดนตรีก็ยังได้ยังเบิดทุกคนนะครับ
มื้อนี้ไปงานพนมไพรครับ
เพื่อนไปงานพนมไพรเนาะโอ้ ไปเล่นอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ไปเล่นอยู่พนมไพรมื้ออื่นนะครับ โอ้เป็นตาแซ่บเนาะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เบิ่งหน้าตาแก้วครับ โอ้ แน่นอนแน่นอน แก้วหวานนะครับแก้วหวานกินบักม่วงส้มนะครับเนาะไปไปด่านทั้ง นะครับ ด่านทั้งนี้ก็คือ อาจารย์รถดีนะครับกำลังก่อฟืนก่อไฟที่ได้ย่างนะครับเนาะ นี่ไฟก็กำลังสิติดนะครับ กำลังสิติด มีเท่าบ่อาจารย์รถดีมันคือบ่กล้าหรือตั้งซ้ำนี่บ่ มันมันเท่าอยู่ข้างล่างบ่หึ อืม อืม ข้างใต้เขาบ่จ่อหู อืม จ่อบ่ อ๋อบ่แม่น
ขั้นที่งานผม
ครับเพียงเลย
แค่แค่แค่ขับเอง
นี่ครับอาจารย์บิว
ผู้ไอ้เลย
เล่าออกจากคู่สอนขับรถมามาขับรถดำเองเลย
โอ้ยส่วนอยู่
อาจารย์บิวเด็กขัว
รถ
ครับ
ใน
รถดำพ่อผม
พ่อผม
บักขามนะครับเนาะขัวในบักขามนะครับ
รถดำพ่อผม ไอ้ต่อให้เราแต่กระจกที่งานผมมึงเอา
เอ่อ ผู้แก้ว
อะไรว่าสร้าง
แค่ขับเอง
เพิ่นดีเพิ่นก็กินได้นะครับขัวในบักขาม
สร้างครับผมเป็นเนี่ยนะแบบโคตรเนาะ
นะครับ
เดี๋ยว
ขับเองขั้นจอดที่งานรถดำลูกอันเอารถขับเอง
รถทำแบบครับผมเป็นอีกอ่ะไอ้ครับผมผมเลยครับ
โอ้ยซ้ำกันละ
นี่ครับ
แต่ว่าการเลี้ยวการหยังหัวมันสิไปนำเลยนะบ่คือรถยนต์เด้
เออ
การเลี้ยวนี่มันเบี่ยงไปเลยเด้หัวมันนั่น
เออ
เออบ่คือรถยนต์เด้
ไม่เกิด ไม่เกิดคือระยะกันเนาะระยะคือกัน
เออมันคนละองศากันนะมัน
เออ
เออที่ว่าแหละ
คือกัน ผมไปหัดเทื่อแรกนี่เขาโค้งใหม่แล้ว หาให้
รถรถหยัง
แล้วยังผมลองขับอัน
รถดำ
โอ้
รถยนต์กับรถตู้นะ
กว่าสิว่ากว่าสิเป็นได้นะโอ้ย
ตั้งกันเนี่ย ผมลอง
เออ
หลายหลายแผลอยู่รถดำอะ
ขับรถตู้แล้วผมก็ว่าชินด้วยกัน
บ่
หลายแผล
เออ เออ
ต้นโค้งใหม่เนี่ยผมเดี๋ยวผม
ไม่
ว่าถึงขับรถตู้เนาะบอก
ไม่ไม่ก็ธรรมดาละ
ก็สิประมาณนั้นครับหัวสั่นๆหน้ามันสิสั่น
เออ ครับ ไปขัวในขามก่อนนะครับอาจารย์บิวอาจารย์นักดนตรี
เขาเป็นนั่นหรอก มันหนามันสั่นเลย
ครับอาจารย์บิวมือกลอง
มันบ่ได้ระยะ
ครับ
เกี่ยวตัวไหนของ
<coughs> นะครับอาจารย์รถดีก็กำลังนี่ครับ ย่างหมูนะครับเนาะครับอาจารย์รถดี
ย่างหมูกินข้าวแลง
อ่าเขาอาหารแรงนะครับ <coughs> นี่ครับเต็มเตาเนาะครับเนาะ นี่ครับ ย่างหมู ครับอาจารย์รถดีทีมงานอาจารย์ซันก็ยัง อาจารย์รถดีผู้เดียวนะครับ
แม่นครับ เมือบ่ได้ครับ
<laughs>
เมือบ่ได้ของสิเสีย
อืมนอนเฝ้าของเนาะ
แม่น
นี่ครับอาจารย์ขาวก็กลับบ้านครับอาจารย์ขาวก็ดี ยังผู้เดียว ครับนอน นี่ก็นอน กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้คือบ่เห็นออกมากินข้าว
กินแล้วครับ ข้าวเช้ากับเที่ยง
โอ้กินกินเทื่อนึงแล้ว
แม่น
อืม อาจารย์รถดีครับ <laughs> ผมก็เลยได้เข้าไปปลุกเพิ่นมาย่างหมูนะครับ พออยู่ผู้เดียว ก็เงียบแหน่จักหน่อยนะครับเงียบแหน่จักหน่อยบ่มีคู่ขา นะครับ อืม
อีกสองสามมื้อเพิ่นก็มาครับ
บ่
แม่น เพราะว่าต้องมาเอาของ
เพิ่นว่าบ่ เอาของไปใส่บัด
เอาของไปงาน
อืม มาเอาเครื่องหรือว่า
มาเอาเวที
รื้อเวทีไปแม่นบ่
แม่น
จังจังสิมาตั้งใหม่ จังสิมาตั้งใหม่แม่นบ่
มาเอาแต่ แป้น แป้นกับไฟ
อ๋อเอากระดานมัน กับไฟเนาะ เนี่ย เพราะว่าเพิ่นสิออกงานนอกนะครับ ทีมงานจานสัน ประมาณจัก สองสาม มื้อเพิ่นก็ได้มาเอานะครับ นี่ครับ เป็นหน้ากากหมูนะครับ หน้ากากหมูได้ต้มซะก่อนนะครับอย่ามันจั่งบ่แข็งเนาะครับเนาะ ต้มให้มันอันนี้ซะก่อนให้มันสุกซะก่อน นี่ครับ สมมุติว่าเราเอามาย่างเลยนี่ แปลว่ามันสิหยำยากมันเถาะผู้แขวบ่ดีหยำยาก ตัวนี้เราต้ม ต้มซะก่อนนะครับต้มให้มันเป็น หยำง่ายนะครับให้มันแบบว่า คันบ่ต้มนี่มันสิหยาบแข็งนะครับ นี่ครับเป็น หน้ากากนะครับเป็นหูเป็นหยังมันนะครับ นี่ครับ
นี่แนวอ้วนของแท้
ฮะ
นี่ขาขาวนี่
ไส
ของอ้วน
โอ้
ของอ้วนเลย
โอ้ ไขมันไขมัน อืมของอ้วน แนวล่ะมันจั่งหยำง่าย นี่ครับ ย่างไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่า เป็นหน้ากากนี่สุกแล้วครับสุกแล้วเอามาย่างไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องสุกนี่สุกแล้วเรียบร้อย กินได้บ่เถาะเพราะว่าคันบ่ ต้มก่อน มันก็แข็งครับ มันแข็งคือพวกเพิ่นย่างขายนำตลาดนำหยังนี่เพิ่น ต้มหรือเพิ่นนึ่งก่อนนะครับก็บ่รู้คือกันเนาะครับเนาะสูตรไผสูตรมัน นะครับ บ่ต้มก็เป็นนึ่งล่ะครับ แต่ซื้อซื้อมากินนี่แบบว่ามันบ่แข็งนะครับบ่แข็ง อ๋อ สุกแล้วบ่
สุกแล้วครับครึ่งหนึ่ง
อ๋อมันสุกก็มีเนาะ อ๋อสุกแล้วก็มีเนาะอาจารย์รสดีเพิ่นได้ล้างอู้ ได้ย่างแบบงามเลยตัวนี้ อืม
เมนูต่อไปอาจจะเป็นข้าวจี่เนาะครับเนาะ
บ่
ถ้าอาจารย์มือกลองอยู่
อ๋อ บ่ <laughs> กีเนาะ เออนี่ นี่ครับ อาจารย์รสดีเพิ่นก็ได้ย่างนะครับเนาะสุกไปเตาหนึ่งแล้วครับ สุกไปเตาหนึ่งแล้ว นี่เป็นเตาสองนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ละทีมงานเราก็ดี อาหารการกินก็บ่ได้อึดบ่ได้อยากหรอกครับ อยากหยังก็เฮ็ดกินนะครับอยากหยังก็เฮ็ดกินอยากย่างก็เฮ็ด ย่างกินมันดอกบ่ได้อึดนะครับเนาะ ครับ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็กำลัง
กำลังซอย
ซอยนะครับเนาะ เออ เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บนี่
ตกลงฟังค่ะ
อ่าเอาเลยเลย ครับซอยกัน
แม่ติดกระทะไว้เห็นยังเนี่ย
ซอยกันเฮ็ดนะครับเนาะ
มันอยู่ให้ไหนตามตัว
ทางด้านก็มีนันทิดาก็ได้เฮ็ด
ติดรถกระทะแม่น่ะ
ไม่ออกดอกไม่เห็นเลย
อาหารซอยกันนะครับ
โทรศัพท์
อาหารซอยกัน นี่ครับ
สร้างรถปะ
นี่ครับทีมงานเฮาค่ำมาก็ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน แล้วแต่ไผสิอยากแนวใดเนาะครับเนาะตำถั่วตำแตงก็มี มีครบเบิดคูแนวนะครับแล้วแต่ไผสิอยากแนวใดวันต่อ นี่เนาะครับเนาะก็พา เอฟ ซี ชมบรรยากาศ ตอนค่ำมาทีมงานเพิ่นก็ได้อยู่แนวนี้นะครับครึกครื้น สนุกสนานแล้วก็ แล้วแต่ไผสิมีเมนูแนวใดเนาะครับเนาะ นี่ ครับผมลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ